สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
ฮะ
เรียนชอบจังเลยอ่ะเรียนชอบจังเลยอ่ะอยากผูกขาดวงดนตรีนี้มาทุกเช้าเลยได้ไหม
วงเจริญกรุง ผูกขาดเลยใช่ไหม ก็น่าจะได้
ถามพี่เขาไหม
ทุกเช้ามาได้ไหม
ว่าพี่เขาอยากจะตื่นมาท้าลมหนาวกับเราไหม
ขอผูกขาดชอบมันให้ความรู้สึกที่แบบสดชื่นตอนเช้าแล้วฟังดนตรีไทยผสมผสานอย่างเงี้ย
เฮ้ย ทำไมอ่ะ บรรยากาศเนี่ยสดชื่นใช่ไหม ก็น่าจะได้นะ
ขอผูกขาดหน่อย
พี่เขาอยู่เจริญกรุงเท่านั้นเอง
อ๋อเหรอใช่เหรอ
ไม่ใช่ล้อเล่นเขาชื่อวงเจริญกรุงแต่ไม่ได้อยู่เจริญกรุง
เข้ากับ เขาเรียกว่าอะไร เข้ากับบรรยากาศของถนนเส้นนี้จริงๆเลยนะเพราะว่าสาทรเนี่ยเป็นถนนเก่าแก่แล้วนะคะแต่ว่าก็ยังผสมผสานระหว่างความโบราณความ
ใช่ค่ะ
ครับ
เก๋านะคะเอาไว้กับความทันสมัยแล้วก็ตะวันตกทีเดียวเพราะว่ามีสถานทูตเยอะมาก
ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
มีร้านอาหารฝรั่งก็เยอะมากต่างชาติอยู่ก็เยอะมาก
โอ้โหมีที่มาที่ไปนี่ค่อนข้างยาวนานนะเป็นร้อยปีสำหรับถนนเส้นนี้นะทั้งสาทรใต้แล้วก็สาทรเหนือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมว่าคนที่รู้ดีที่สุดก็คือคุณปุ้ย
ทำไมดิฉันต้องรู้ดีที่สุดล่ะคะ
อ้าวผมโยนไปให้คุณเนี่ย
คุณโยนมาให้ดิฉันเลย
อ่า
เล่าย้อนความกันไปตั้งแต่ปีโอ้โห
อ่า
2431 สมัยสัก100
ฮะ
กว่าปีที่แล้วนะคะที่ถนนเส้นนี้นี่คือสมัยนู้นเนี่ยเขาบอกว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนค้าขายข้าวที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในเขตพระนครเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการขุดคูขุดคลองกันไปต่างๆนานาพอขุดคลองตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นการขุดของเจ้าสัวยมตอนนั้นเจ้าสัวยมเป็นคนที่รับเหมาในการขุดคลองมีการรับจ้างกรรมกรจากจีนเพื่อที่จะมาขุดคลองตรงนี้แล้วก็เอาดินเนี่ยมาถมเป็นถนนสองฝั่งก็เลยกลายเป็นถนนตอนนั้นเขาก็เรียกถนนเจ้าสัวยมเป็นคลองเจ้าสัวยมไปนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเจ้าสัวยมได้รับพระราชทานพระนามจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่5เนี่ยก็ได้พระราชทานนามว่าหลวงสาธรราชายุคนะคะเพราะฉะนั้นคลองนี้เนี่ยก็เลยได้ชื่อคลองใหม่ว่าเป็นคลองสาทรแล้วถนนสองฝากฝั่งของคลองก็เลยกลายเป็นชื่อถนนสาทรเหนือกับสาทรใต้ตามลำดับนั่นเอง
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ สาทรใต้ก็คือถ้าคุณผู้ชมนึกภาพตามผมนะก็คือเริ่มตั้งแต่แยกสวนลุม
ค่ะ ค่ะ
มุ่งหน้าไปที่สะพานสาทรอันนี้ก็คือสาทรใต้
ค่ะ สาทรใต้
ส่วนสาทรเหนือก็คือสวนทางกันก็คือจากสะพานสาทรลงมานะฮะจนถึงแยกสวนลุมพูดง่ายๆว่าคู่ขนานกันไปนี่แหละ
ส่วนทางกัน คือฝั่งของเรานี่แหละ ใช่ฝั่งของเรานี่แหละสาทรใต้ฝั่งตรงข้ามฝั่งคริสเตียนใช่ไหมฝั่งนู้นก็จะเป็นสาทรเหนือไป
จริงๆมีที่มาที่ไปนะสาทรเนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้ใช้ทอทหารนะ
อ๋อเหรอคะใช้อะไรคะ
อ้าวเหรอ
อ้าวคุณเมียงไม่รู้ว่าทุกวันนี้
เขาใช้
เรือ
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้สอเสือ สระอาทอทงรอเรือนะ
ค่ะ
แต่พูดถึงนะดิฉันว่ามีคนเขียนผิดเยอะ
ใช่ใช่
สาทรตอนแรกดิฉันเขียนทอทงนะ
เขาเปลี่ยนมาตั้งแต่
หรือมันอาจจะไม่ผิดหรือเปล่าเพราะว่าไอการที่เปลี่ยนของเขามันอาจจะไม่ได้ประกาศแบบ
อันนี้มีประกาศชัดเจนแล้ววันที่
ใหญ่โตป่ะ
23
มากเป๊ะมาก
คุณเป๊ะมาก
10 กว่าปีแล้วนะ
ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวคุณผู้ชมสาธรส่ง
ถูก
SMS มามั่วและไอตี
23 เมษายน 2542 หลาย
ค่ะ
ค่ะ
สิบปีที่แล้วนะมีการเปลี่ยนจากสาทรที่เป็นทอทงเป็นทอทหารเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยสาทรที่เป็นทอทงเนี่ยมันไม่มีความหมายไง
ค่ะ
เปิดพจนานุกรมไม่รู้ว่าความหมายคืออะไรแต่ถ้าเป็นทอทหารเนี่ยมันมีความหมาย
ไม่มีความหมายอะไรเลย
ว่าเป็นการเอื้อเฟื้อการเอาใจใส่เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเองเขาก็บอกว่าเปลี่ยนและอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญก็คือเป็นการที่จะให้เกียรติกับหลวงสาทรนะฮะที่บอกใช่
ราชายุคด้วยใช่แล้วค่ะเขามีคำขวัญด้วยนะ
ค่ะ
เหรอความฝัน
เขตสาทรเขามีคำขวัญด้วยนะเขาบอกว่าคำขวัญเขตสาทรก็คือสำเภาทองล้ำค่าสุสานสวนป่าร่มเย็นเน้นนโยบายเมืองน่าอยู่สถาบันให้ความรู้มากมีจุดรวมสถานที่แหล่งทูตอันนี้จริงเลยจุดรวมสืถานที่แหล่งทูตเพราะว่า
จริงเหรออะไรอ่ะ อ ม ใช่
เดี๋ยวได้ดูกันว่าแหล่งทูตของเราจะมีมากน้อยขนาดไหนดิฉันไปสำรวจมาละเยอะมากจริงๆ
โอ้โหเยอะเลยใช่ไหมอ้าวแล้วสุสานอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังเลยมั้งคะ
<laughs> เยอะแยะ
ทำไมถึงหันมาถามหนูล่ะคะ
<laughs> ก็นึกว่ากระแตจะรู้ไง
หนูก็ไม่ทราบแต่มีแหละเคยผ่านมาอยู่แถวออกไปทางนราธิวาสน่ะฝั่ง
ใช่ไหม เยอะ
ค่ะ
นู้นนะคะ
ใช่ไหม เมื่อก่อนอาจจะเป็นพื้นที่ที่เขาใช้เป็นสุสานจริงๆไงก็เลยอยู่ในความฝันที่ว่านี้นะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วยังไงคะ เบรกนี้เนี่ยมันเป็นของคุณปิ๊กนะคะ
อ้าวเอาเหรอ
รู้สึกว่าจะหันหน้ามาถามน้องๆตลอด
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
คือ
เวลาเลยนะคะ
จริงๆแล้วผมมีอะไรที่จะพูดเยอะมาก
เอาพูดเลยค่ะ
ค่ะ
พูดเยอะมากนะที่นี่เนี่ยเขาเป็นแหล่งที่พวกอาคารสำนักงานออฟฟิศต่างๆเนี่ยมันตั้งอยู่เยอะมาก
พูดค่ะพูด ค่ะ
ใช่ใช่ของเรานี่ไงของเราด้วย
นะรวมไปถึงที่บางกอกโพสด้วยที่เราจะใช้เป็นสถานที่นะสตูดิโอแห่งใหม่ของเรา
ค่ะ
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 นะฮะก็บนถนนสายนี้เนี่ยถ้าเริ่มตั้งแต่นะแยกสวนลุมมาโอ้โหมีอาคารเยอะมาก
มีม็อบ
ค่ะ
ไม่ใช่
<laughs> คนละเรื่องกัน
อ๋อ
อันนี้เรื่องของอาคารสำนักงาน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แหล่งเศรษฐกิจทั้งหลายต้องยอมรับเลยว่าถนนสาทรเนี่ยอย่างที่ภาพที่เห็นเป็นสำนักงานใหญ่ของธนาคารทิสโก้นะฮะอันนี้ก็เป็น
ค่ะ ธนาคารทิสโก้โลตัสเหรอคะ
ไม่ใช่ทิสโก้นั่นมันเทสโก้
ใช่ ค่ะ อ๋อค่ะ
นี่นะฮะเป็น ธนาคารของญี่ปุ่น
โตเกียวค่ะโตเกียว
ใช่เป็นของญี่ปุ่นนะโอ้โหนี่
แบงก์ออฟโตเกียวนะคะ
มีเยอะจริงๆนะแล้วก็ยังเป็นอาคารสำนักงานใหญ่ของธนาคาร Standard Chartered ด้วยนะ
อยู่ตรงนี้เองใกล้ๆเราเนี่ย
ค่ะ
ใกล้ๆใกล้ๆ
แยกนี้
นี่เยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะตรงนี้
แยกนี้ ค่ะ
แล้วก็อะไรอีกมีเยอะแยะคือผมไล่เรียงไม่ถูกมีทั้งโรงแรมด้วยนะ
โรงแรมก็เยอะ
เดอะสุโขทัยก็มีโรงแรมบัญญัติทีก็มี
เมโทรโพลิแทนบันยันทรีนะคะ
ค่ะ
โรงแรมโซฟิเทลที่อยู่หัวถนนตรงสวนลุมก็มีเหมือนกันนะแต่เป็นไงล่ะถนนนี้นี่ไม่ใช่
อันนี้เปิดใหม่นะคะ โรงแรมเยอะ
ไม่ใช่ย่อยๆนะ
ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดาก็เลยเป็นเหตุผลที่เราจะต้องมาตั้งสำนักงานอยู่ตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะเห็นความศิวิไลของเมืองกรุงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คุณอยู่จังหวัดอะไรเนี่ยพูดจริง
<laughs> อยู่
ดิฉันเขินแทนคนจังหวัดคุณมากเลยอะ
เราอยู่บางนาไง
อ๋ออยู่สมุทรปราการใช่ไหม
คือเมื่อก่อนเราก็จะเห็นแต่
คุณดูตื่นเต้นมากไปอ่ะบางนามีอีเกียนะจะบอก
ต้นไม้ มีเกียไง
มีเซ็นทรัลนะรู้ไหม
มีเซ็นทรัลใช่ใช่แต่มันไม่มีสำนักงานใหญ่ๆอย่างนี้ไงอย่างนี้เราจะเดินไปไหนโอ้โหมันมีแต่แบบ
ค่ะ สาวออฟฟิศสินะ
รู้ทันอีก
สาวแบงค์สินะ
<laughs> มันมีเยอะแยะมันมีเยอะแยะจริงๆอย่างที่บอกโอ้โหมันเป็นแหล่งรวมจริงๆนะ
ค่ะ
ตรงอะไรอะตึก Empire Tower ก็อยู่ตรงนี้
อือ
นะ
ใช่ค่ะ
ฮึ
ในนั้นมีออฟฟิศอะไรเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยมีคอนโดมิเนียมหรูที่อยู่ตรงถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะฮะที่ชื่อว่าเดอะริชนะฮะโอ้โหเขามี
ค่ะ
แพงที่สุดเลยเหรอ
ราคาแพงที่สุดที่เขาสำรวจมาราคาต่อตารางเมตรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
220,000 กว่า
ค่ะ
บาท
โอ้โห
ต่อตารางเมตรนะ
ห้อง
ตารางเมตรเดียวนะห้อง
ตารางเมตรนะ
หนึ่งกี่ตารางเมตรดิ
หนึ่งกี่ตาราง
คือก็คูณเข้าไปอ่ะ
อือหือ
นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นห้องเพนท์เฮาส์ถ้ากระแตอยากได้ห้องเพนท์เฮาส์ก็อยู่ที่ประมาณตารางเมตรละประมาณ 300,000 เศษ
โอ้โหค่ะ
ทำไมพี่ปิ๊กจะซื้อให้เหรอคะ
ไม่ใช่หรอกก็ไปให้สารวัตรโจ้สิ
เอ้ยมีหรือเปล่า
อ้าวคนละเรื่องกันเหรอ
ไม่ใช่เมพิชนาธหรือเปล่า
มีตังค์หรือเปล่าอุ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่พูดเรื่องเขาเดี๋ยว
เออ
เอาไม่พูดใช่ไหม
โดนอุ้มนะ ค่ะอ่ะ
แล้วก็คือถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมมุ่งหน้าไปที่ปลายถนนสาทรที่ไปตัดกับ
ค่ะ
แม่น้ำนะ
เจริญกรุง
เจริญกรุง
นะตรงนั้นก็จะมี
เจอแม่น้ำ
โรงแรมอีกเยอะโรงแรมหรูเต็มเลยใช่
โรงแรมหรูหลายแห่ง Oriental นะแล้วก็ Oriental Oriental
อะไรนะคะ ออเรน ออเรนเตนก็ได้พี่ปิ๊กจริงๆค่ะ
แชงกรีล่า นะฮะโรงแรม5ดาวนะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ตรงไปตรงด้าน
ขวา
ขวามือใช่
เลี้ยวซ้ายอ่ะเลี้ยวซ้ายตรงทางนี้เลี้ยวซ้าย
คือถ้าสมมติอย่างเงี้ยคือไปทางซ้ายมือนะฮะซ้ายมือเนี่ยคุณ
เอเชียทิก เอเชียทิก
ผู้ชมรู้หมด โพยในมือ
เอเชียทิก
เอเชียทีคใช่เป็นแหล่ง chill out ของคนกรุง
ชิลเอาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีทั้ง
อะไรจะฝรั่งขนาดนี้
สถานที่ท่องเที่ยวมีทั้ง
ค่ะ
ร้านอาหารนะฮะคนไปถ่ายรูปโอ้โห
ค่ะ
ถือว่าเป็นไงอ่ะ
แล้วแต่ให้ปิ๊กแล้วแต่ให้ปิ๊กแล้วกัน
เป็นไงอ่ะเป็นไงเจ๋งนะ
พูดภาษาไทยคำอังกฤษคำอย่างนี้น้องก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นต่อไปอนาคตข้างหน้าของเราเราก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละแล้วเราก็จะจัดรายการเช้ากันตรงนี้คุณผู้ชมผ่านไปผ่านมาแวะมาทักทายเรามาเคาะกระจกเรียกเราได้นะ
แวะมาส่งข้าวได้นะคะอันนี้ให้อาหารได้นะคะคุณผู้ชม
แล้วไม่ส่ง แต่อย่ามาปาระเบิดนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวค่ะ
ไม่มีใครเขาปาหรอกมีคนไทยเขารักกันจะตายนะคะเดี๋ยวก็คงจะสงบแล้วตอนนี้ไปพักกันก่อนดีกว่านะคะช่วงหน้ากระแตจะพาไปทำผู้เรื่องอาหารใช่ไหมวันนี้มีเชฟนะคะแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญมาสอนทำอาหารในรายการด้วยนะคะเห็นแบบนี้เนี่ยแม่บ้านแม่เรือนนะคะ
อ๋อไม่มีนะ อ๋อรักกันใช่ไหม อืม อืม จริงเหรอ
จริงๆมากค่ะ
ทำเป็นเหรอไข่เจียวทำอร่อยหรือเปล่า
แต่กินได้หรือเปล่า
มากอร่อยสุดๆเดี๋ยวรอดูนะคะช่วงหน้าเพราะว่าอร่อยแล้วก็ได้สุขภาพด้วยแต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันค่ะ
รอชิมฝีมือกระแตดีกว่า
เดี๋ยวกลับมาครับ